รถครอบครัวสุดประหยัดต้อง BMW X1 คันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ที่นี่ Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะ คุณผู้ชมกำลังมองหารถ BMW ราคาเบาๆ หนึ่ง ล้านกลางๆนะคะ และสามารถเป็นรถครอบครัวที่ตอบโจทย์การใช้งานนะคะ วันนี้อาอายมีรถ BMW รุ่นยอดฮิตมาแนะนำเลยค่ะ นี่ค่ะ BMW X1 ค่ะ และตอนนี้นะคะสำหรับรถ BMW รุ่น X1 xLine ที่ Europa Motor มีให้เลือกถึง สาม คันด้วยกันค่ะ แต่คันนี้เป็นรถ X1 สุดประหยัดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่น X1 สิบแปด ดี xLine ค่ะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ แต่ในส่วนของ BSI ค่ะ เขาเริ่มสตาร์ทจริงเนี่ยปี สองพันสิบเก้า ซึ่งตัวรถเนี่ยมาพร้อมกับ BSI ที่คุ้มครอง หก ปีหรือที่ระยะทาง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรค่ะ Warranty คุ้มครองไม่จำกัดระยะทางนะคะ สิ้นสุดอีกที่ปี สองพันยี่สิบห้า เลยค่ะ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ยังเหลือคุ้มครองไปอีก สอง ปีเลยนะ คุ้มค่ามากๆ และแน่นอนอย่างที่บอกไว้ ราคารถคันนี้ หนึ่ง ล้านกลางๆ เท่านั้นค่ะ ราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ใครที่อยากจะขับรถ BMW นะคะ แนะนำเลย X1 เนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คุณได้ใช้แล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าอยากรู้ว่า X1 คันนี้เขาพิเศษยังไงบ้าง เรามารับชมรีวิวกันค่ะ BMW X1 สิบแปด ดี xLine คันนี้นะคะ เป็นรถ เอส เอ วี อเนกประสงค์ ที่ตอบโจทย์การใช้งานสำหรับครอบครัว และยังเป็นรถเครื่องดีเซลสุดประหยัดด้วย เพราะคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองพัน ซีซี สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo สามารถให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ และประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า กิโลต่อลิตรค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบแปด แต่ภายนอกนะคะ สวยดีไซน์สปอร์ต ทาง Europa Motor ปรับสภาพรถมาให้รอบคัน รวมทั้งการตรวจเช็คแบบ สามร้อยหกสิบ องศา สังเกตได้เลยนะคะ งานสีเรียบร้อยมากๆเลย ไม่มีสะเก็ดหินนะคะ รอยขูดขีดเลย คันนี้ได้ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี มีไฟ Daytime Running Light ด้านล่างไฟตัดหมอก และมีเซ็นเซอร์มาให้ ในส่วนชุดการตกแต่งเนี่ยจะเป็นแบบ Sport Line ค่ะ บริเวณด้านข้างของตัวรถนะคะ คันนี้จะมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ซึ่งได้เป็นยางรันแฟตปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่ะ บริเวณกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ประตูรองรับระบบ Comfort Access นะคะ และขอบประตูขอบหน้าต่างแหลกหลังคาจะเป็นสีเงินนะคะ ทำให้ตัวรถเนี่ยมีความหรูหราค่ะ บริเวณส่วนท้ายนะคะของรถ BMW X1 คันนี้จะโดดเด่นด้วยไฟท้ายที่เป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ รถสีขาวสวยหรูมากๆเลย คันนี้มีกล้องมองหลังนะคะ และมีเซ็นเซอร์มาให้ ด้านล่างนะคะจะเป็นชุดตกแต่งแบบ X-Line นะคะ ในส่วนของฝาท้ายแน่นอนรองรับระบบ Contactless Tailgate ด้วยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระของรถ BMW X วัน ใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะ และเพิ่มขนาดได้อีกด้วยการพับเบาะผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ทำให้ห้องเก็บสัมภาระนี้กว้างและลึกเข้าไปด้านใน สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้หลายใบเลยนะคะ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่จะต้องแพ็คของไปส่งลูกค้าอย่างนี้นะคะ สามารถใส่ได้แบบจัดเต็มไปเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารของรถ BMW X วัน ที่เป็นรุ่น X-Line ก็จะมีการตกแต่งแบบหรูหรานะคะ แต่ก็แฝงความสปอร์ตไปด้วยในตัวค่ะ จะเห็นได้ว่าคอนโซลด้านหน้าจะเป็นการตกแต่งแบบลายไม้ มีตัดขอบโครเมียม มีไฟ ambient light มาให้ด้วยนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังแท้ดาโคต้า สีน้ำตาลมอคค่า ก็เป็นเบาะสีเข้มที่ดูแลรักษาได้ง่ายค่ะ เบาะที่นั่งคู่หน้าเนี่ยสามารถปรับระดับไฟฟ้าได้นะคะ ฝั่งผู้ขับขี่มาพร้อม memory สองตำแหน่งค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ค่ะ บริเวณฝั่งขวาของพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับควบคุมระบบ Entertainment ได้นะคะ และเมื่อเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือผ่านบลูทูธก็สามารถรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้เลยค่ะ จอ iDrive คันนี้ค่ะมาพร้อมกับออปชันระบบอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการฟังวิทยุนะคะ การฟังซีดี การเชื่อมต่อบลูทูธ การเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะคะ รองรับหมดเลย สามารถเช็คสถานะการนำรถเข้า service ได้ สามารถดู Navigation นะคะ เปิด map จุดหมายแผนที่ที่เราจะเดินทางได้ และรองรับ Connected Drive ด้วยนะคะ ระบบแอร์เป็นแบบแยกอิสระซ้ายขวาค่ะ ปรับอุณหภูมิได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ช่องใส่ของด้านหน้าเปิดออกมา จะมีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำมาให้สองช่องค่ะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด คันนี้มีโหมดการขับขี่ สาม โหมดด้วยกันค่ะ โหมด Eco Pro Comfort และโหมด Sport ค่ะ และมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า สำหรับช่องใส่ของด้านข้างผู้ขับขี่นะคะ เปิดออกมาก็จะมีพื้นที่เก็บของได้ แล้วก็มีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี มาให้อีกหนึ่งช่องค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังของ BMW X วัน นั่งสบายรองรับคาร์ซีท มีแอร์มาให้นะคะ มีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี มาให้ด้วย และสามารถพับเบาะบริเวณที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังเพื่อวางของที่มีความยาวได้อีกนะคะ เป็นอีกคันหนึ่งที่ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือรถ BMW X วัน นะคะ สิบแปด ดี X-Line ค่ะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นรถที่สภาพสวยมากนะคะ แต่จะบอกว่าจริงๆ ตอนนี้ Europa Motor เรามีรถ X วัน X-Line ให้เลือกถึง สาม คันเลยนะ สามารถมาชมรถจริงกันได้ที่ Europa Motor สาขาตลิ่งชัน ทุกคันราคาดี ราคา หนึ่ง ล้านกลางๆ เท่านั้น อยู่ในงบประมาณที่คุณเป็นเจ้าของได้แน่นอนค่ะ ถ้าสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่ Line Official at Europa Motor ขีด Used Car ค่ะ และฝากติดตามรีวิวรถ BMW สวยๆ รถเข้าใหม่นะคะ ทางช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page YouTube และช่องทาง TikTok ค่ะ วันนี้นะคะอาอายขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวจะเตรียมรถ BMW สวยๆ มารีวิวให้ได้ชมกันอีก สวัสดีค่ะ